สวัสดีทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูดารินอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหาย ไปนานเป็นเดือนเลยล่ะค่ะ ทีเนี้ยวันนี้เราจะมาให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆกับท่านผู้ชมนะคะ ก็คือว่าการเพิ่มคอลลาเจนให้ผิวพรรณผิวหน้าของตัวเอง เห็นไหมคะ ไร้ริ้วรอยไร้ตีนกาค่ะ เมื่อคืนไปกินหมูกระทะมา ค้นพบว่าการกินหมูกระทะที่มีสามชั้นยั่วๆเนี่ย มันเป็นการเพิ่มคอลลาเจนที่ดีมาก รู้ไหมคะว่าหลับแบบไม่รู้เรื่องหลับฝันดีจนต้องวันนี้ต้องมารีวิว ทำหมูสามชั้นกินเองแบบไร้น้ำมันค่ะวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ จะมารีวิวการกิน หมูสามชั้นแบบยั่วๆเพื่อเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวหน้าของเรานะคะ อันนี้ทำเองค่ะ โดยใช้กระทะ แบบ ไม่ใช้น้ำมันค่ะ เป็นกระทะ ที่เขาเอาไว้ใช้สำหรับการทำ เนื้อสเต็กนะคะเนี่ย ก็เอาเอา เอาเป็นแผ่นที่เขาสไลด์เนี่ยค่ะ ลงไปใส่กระทะทิ้งไว้สักพักแล้วก็ เราก็กลับกลับหน้ากับหลัง สักพักหนึ่งก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะรีดน้ำมันออกไปเลยนะคะ หนึ่งจาน แล้วก็เราก็เลย มี ผักต้มด้วยค่ะ มีข้าวโพด ข้าวโพดแล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มค่ะ มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มวันนี้นะคะ ที่ใช้ในการกินเป็นน้ำจิ้มจาก ท็อปนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ท็อป น้ำจิ้มอันนี้นะคะ รส น้ำจิ้มสุกี้ สูตรกวางตุ้งเผ็ดน้อยตราท็อปเนี่ย อันนี้ค่ะ confirm ว่ารสชาติถูกปาก ถูกจริตของตัวเองค่ะ สำหรับของคนอื่นก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ แล้วลงมือกันเลยนะนี่ เราทำเองนะคะ เป็นกระทะไร้น้ำมันนะคะเนี่ย นี่เห็นไหมยั่วๆจ้า ยั่วๆจ้า ยั่วๆจ้า ดูสิคะ ดูสิ ยั่วไหมยั่วไหมยั่วไหม นี่ คอลลาเจนเน้นๆค่ะ เน้นๆ โอเค เริ่มเลยนะคะ เอาตอนแรกเอาชิ้นนี้ก่อน ชิ้นที่เป็นคอลลาเจนแบบนี้ก่อน เดี๋ยว อือหือ จบ อืม ฟินมาก อือหือ อื้อหือ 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 เพิ่มคอลลาเจนยั่วๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหานอนไม่หลับเครียดนะคะ เมนูเนี้ยเป็นเมนูแนะนำเลยสำหรับคนที่อยากนอนหลับกินปั๊บ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะพาเราหลับไปเลยอัตโนมัติค่ะ แล้วมีข้าวโพดอ่อนด้วยกินข้าวโพดอ่อนเนาะ อืม อื้อหือ อื้อหือ อือหือเอาเห็ดเอาเห็ด เห็ดแบบ อันนี้เห็ดเนี่ยเห็ดกับข้าวโพดเราเอาไปลวกนะคะ อือหือ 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 สุดๆอือหือดู กินให้ก่อน อย่างนี้เลยนะ อือหือ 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 อร่อยมาก เมนูทำกินเองง่ายๆค่ะ อือหือ อือหือ ทุกอย่างซื้อที่แมคโครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูที่สไลด์สำเร็จ ข้าวโพด เห็ด อือหือ ที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ เป็น หัวไหล่หมูสไลด์ค่ะ ราคากิโลกรัมแล้วน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาทหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบ
มันสดๆมาก
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ ขอ ให้กดไลค์กดแชร์ให้คลิปของคุณครูด้วยนะคะ สำหรับเมนูการเพิ่มคอลลาเจนวันนี้นะคะสามชั้น เป็นช่วงหัวไหล่หมูติดมันแบบยั่วๆเลยค่ะนอนหลับฝันดีเติมคอลลาเจนให้ผิวพรรณ เต่งตึงสวยงามนะคะ คอยติดตามคลิปต่อๆไปได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้ ต้องขอพูดคำว่าสวัสดีค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมไปทำตามนะคะ